ໄມ້ ປ່າໜໍ່ໄມ້ເດ້.
ມາເອົາໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ອໍ ໃສ່ຖົງໄດ້ແລ້ວ.
ບ່າວຜູ້ໄທນ້ອຍເຫັນລະ
ເດີ
ນີ້
ໂອ້ ບັນຍາກາດກະຝົນກຳລັງຕົກລິນໆເລີຍໄດ໋ດຽວນີ້. ນ້ຳທາງຄ່ອຍຈະໄປ ໃຜຈະໄປໄດ້ນີ້ບາດນີ້ນະ. ເອີ ຈະໄປໄດ້ນະ ເບິ່ງແດ່ນ້ຳນະ ມີແຕ່ນ້ຳທັງເບິດພຸ້ນ. ບ່າວຜູ້ໄທນ້ອຍມອບລົດໄດ້ ມອບລົດໄດ້. ໂອ້ຍ ລະບັດນີ້ ໂອ້ ສະບາຍດີປີນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນທ່ຽງໆຄືເກົ່າ ເຮົາກໍກຳລັງຊິອອກໄປຫາຢູ່ຫາກິນຢູ່ປ່າ ດຽວມາປ່າຄືເກົ່າມື້ນີ້ນະ. ມາມື້ນີ້ນະ ມາໝົດຄອບຄົວເລີຍ ສາມສີ່ຄົນ ບ່າວຜູ້ໄທນ້ອຍເພິ່ນກໍມາຢູ່ທາງຫຼັງ. ຕອນນີ້ນະ ຝົນກຳລັງຕົກ ບ່າວຜູ້ໄທນ້ອຍໄປຢູ່ຕາເນີ ຝົນຕົກເດ້. ພຸ້ນ ສາມຄົນພຸ້ນ ຢູ່ດ້ວຍກັນ ມົງແລ້ວ.
ໄປຫາກິນນຳກັນ
ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາປ່າ ໄປກິນເຂົ້າປ່ານຳກັນມື້ນີ້ນະ. ໄປກິນຢູ່ຊິເລີ ຢູ່ດ້ານຫ້າງ ມາລັບແລນະບໍ່? ກໍຮອດດ່ານ ຝົນຕົກແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງນ້ຳໄຫຼຈາກກາງດ່ານ. ດຽວນີ້ກໍຍັງຈັກຈ້າຢູ່ໃນຝົນນະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳທາງຄ່ອຍຈະໄປ ໃຜຈະໄປໄດ້ນີ້ບາດນີ້ນະ. ເອີ ຈະໄປໄດ້ນະ ເບິ່ງແດ່ນ້ຳນະ ມີແຕ່ນ້ຳທັງເບິດພຸ້ນ. ໂອ້ ໂຕ ໂອ້ ຝົນແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ເຂົາດອກຄ່ອຍມານະບໍ່ແຮງເດ້ ມາແຮງ ເຂົ້າມານ້ຳມັນວຸ່ນຢູ່ນີ້. ໂອ້ ບັນຍາກາດກະຝົນກຳລັງຕົກລິນໆເລີຍໄດ໋ດຽວນີ້. ນ້ຳນີ້ລົງຊິກ່ອນ ເຮົາຊິຫ້າມໄປ ຈັກຊິໄປໄດ້ບໍ່ໄດ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳນີ້ນານລົງກໍເຮົາກໍໄປບໍ່ໄດ້ລະ. ຝົນກຳລັງຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປກໍບໍ່ໄດ້ບາດນີ້. ໂອ້ ນ້ຳກໍເຍິງຫຼາຍແລ້ວນີ້ ຄ່ານ້ຳຢູ່ນີ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ໂອ້ ມີແຕ່ນ້ຳທັງໝົດ. ຈ້ອຍກໍລອຍນ້ຳລະ. ຝົນຕົກແຮງລະ ນ້ຳມີແຕ່ນ້ຳຕັນທາງລະ.
<laughs> ไปทางเลิกวันนี้นะ บรรยากาศยามเที่ยงๆเลย อุดมสมบูรณ์เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยออกมากับพอดีปะฝนเลย ว่าสิไปหาหน่อไม้จักไปได้ไม่ได้ถ้าน้ำลงก่อน น้ำห้วยมัน ห้วยน้ำอั้งตันทางเลยมันเฮาไปบ่ได้ โอ้โหน้ำยังไหลสว่างลงมาอยู่ หารถได้แล้วเดี๋ยวนี้เพราะน้ำกลางดานมันจะบ่เฮิงได้ น้ำมันยังเหยิงเดียวอยู่ ยังเบิ่งน้ำเฮาสิเอารถห้ามไปนะเพราะว่ามันเฮาจะไป น้ำก็บ่เลิกบ่เลิกแล้วเพราะว่ามันเหยิงไปซื่อนะ เห็นบ่ น้ำเหยิงอยู่กลางป่าเลย มุดนึงน้ำนี้นะพี่น้องมันน้ำเป็นน้ำกลางด่านเด้ น้ำไหลล้วน ฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ยมาป้า ดีเกิดพายุ แต่ดีนิดนึงมันบ่มีลม มีแต่ฝนซื่อ
อีโป
หน้าน้ำอะไรกับภาพนะ
อี
หน้าผู้หน้าเข่าต้นกระโถนนะบักทุ่มเบิ่งดูฝนตกนะ
เห็นละ
น้ำไหล น้ำตนต้าตนหินนะ ปาตก แห้งจบเจอลิฮามามีท่านนี่นะ
กลางด่านตาลง
เจอ อึ้งห้องได้แมลง
มาหาท่านนี่เสือผู้ไรพร้อม น้ำไหล
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผู้นะโตลงมาแต่ผู้นะ
นี่มันเป็นโหภู
ป่านะตุ้มตามตุ้มตามอยู่
เห็นนะ
เบิ่งน้ำไหลลงมาแต่เนินภู ฝนตกแห้ง อยู่ด่าน
โอ้ยไอ้เป๊ะซะแล้ว
เฮาก็ฮอดดอน จอดดอนหาหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เอาเครื่องเอาของไว้ก็ แล้วรถเฮาปะนี่ได้พี่น้องเอ้ย รถเฮาปะไว้นี่แล้วก็เฮาสิ ย่างเฮาไปหาหน่อไม้ป่าหน่อไม้ ฮอด ป่าหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย จอดรถปะนี่นี่ไปเลยนะ
มามอง
มีกินข้าวสิก่อนบ่
อย่าเพ้อ
จกเอาข้าวไหมยันเยอะได้อนะ ยัดโบก เอาเครื่องเอาของไปก่อน
เอากูไปบ่อยแม่น
ฝนก็ตก บ่ย่าเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทน้อยเพิ่นลำบากแล้วมื้อนี้ <laughs> จักสิได้บ่ได้ละหน่อไม้ก็ดี หาหน่อไม้ไฟเหลิม ไฟไหม้ป่าสงเดือน 5 มันแดดฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ ลำบากแล้วมื้อนี้มาปั๊บมื้อฝนพี่น้องเอ้ย มึงออกมาแต่บ้านฝนบ่ตก มาฮอดระยะทางฝนตั้งตกบาดนี้เอ้า กระเทินละมื้อนี้ นั่นเลิกกันยองเลยพี่น้องเอ้ย ลงหอมบาดนี้ <laughs> จะได้อุ้มเนาะ เอ้า บ่าวผู้ไทน้อยลำบากมื้อนี้ โอ้ โอ้ยละบัดนี้ โอ้ โอ้ ไปใส่ โอ้ ไม้ โอ้ ป่าดอกไม้เด้
แม่มีแม่ซับไปตัวนึง
เอ้ากูบอกเขามึงเอาโลด ที่เลิกว่าผู้ไทยน้อยเก็บไหม
ลำบากพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตก โอ้ เสื้อเข่งนี่ นี่เนี่ยตีนนะ
ควายเถอะ
เนื้อตีนนะ
ได้สองอันแล้วพี่น้อง
ได้สองอันละนี่หมานเทเนาะ โอ้มีหนาววะ
มาเอาได้พี่น้อง
อ๋อได้หนูง่ายแล้ว เอ้าว่าผู้ไทยน้อย
นี่ถุงไง
ยังมึงดู เออหมานเนาะ
ตามมันถึงตามมันถึง นะ แล้วจะมาเห็น
นี่พุ่ง
ถุงไงตัวนี้นะ
ปลาทุกปัดได้ดงใหญ่แท้ เบิ่งน้อง
ดอกใหญ่นะมันวะมันนะ <laughs> ซับแข็งโคตร
เบิ่งน้องมันมีดอก
นะน้องมัน
แค่โห้ยคุณนะไม่ไหมมาเด้อคุณจะเบิ่งในของไม่ซ่า ไม่ได้เห็นนะ
ได้มาแล้วพี่น้อง นี่
ดงขาวจ้อเลยเนาะ แกงเนาะ
จับไหม เออ
มีพลาดเลยครับ
<laughs> มีพลาดเลย
ก่อนพี่ดิ
นี่แล้วเนาะ แห้งใช่ ทางพื้น มีก็มีทางพื้น
ฟ้ากระดังหึ่งอยู่เลย ฝนจะย่าละ เสียงนกฮ้องละ เห็นปะ
ปลาสีมอนนั่นแหละเก่าแล้วพ่นเอาเห็นนะ รูปลี
หน่อไม้ไฟไม่ป้า
เอาแล้วละนั่นนะผู้ฝ่ายผู้คณะ เอาแล้วแล้วนั่นนะ
หน้าตัวนี้นะ
คณะพี่สลุอยู่ไหมมาเอาไหม นะ
รอดไป
ไฟไม่ป้า
อ๋อ
ไม่ไหลได้ตัวนี้
ใหญ่เลยนะ
นี่ตัวนี้เป็นดง โอ้มานอะไรมันนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ได้ทั้งหน่อไม้ไหลได้ทั้งหน่อไม้ กระสะดงบำ
บ้านกู้ไปพัก นี่ลูกไม้ตัวนี้นะ
นี่เด้อ
เนี่ย
เหน่งมัน
หน้าตัวนั้นก็ดิ
หน่อไม้ น้อยฝนตกห้ำ งั้นไม้ไฟไม้ป้า โอ้เด็กดอเลย ปรับฝนแล้วก็ได้มานี้นะ นี่
นี่
เชื่อ
นะ หน้าตัวนี้ก็ดิ
เสมได้ค่ะพุ่มถ้าปลาเสมจ้ะ
ใส่เลิกแบบนี้นะ
เอาไม้ทหารอะไร ไม้ไฟไม้ป่าพี่น้องไม้ไหลได้อันนี้ได้ เหน่ง
หน้าตัวนี้ก็ดีพี่น้อง
นี่แต่เหน่งฮะ
หน้าตัวนี้
สิเลอ
นี่
ค่ายได้ค่ายได้ยบายได้ ไม้อันนี้เป็นค่าย
นะ
ไม่เอามันไม่เอา เก้าเลย ที่เลิกเอาแล้วก็ฝน
ตกมาอีกแล้วฝนก็โอ้
โอ้ยฝนตกห้ามก็ยังงามนะ
แกเกินแล้วไปอย่างน้ำเถอะ
ค่อยมาถามนะคะ
ตอนนี้ ห้ามน้ำโห้ยบัดนี้ ฝนก็ตกพี่น้องอะ
ป้าเตะหลายเอาได้นะเอาเตะกระเป๋าเขาหน้าเขา มีขยะดู
เนื้อหมาเนื้อจ้าเนื้อจ้า
มาเพื่อนๆมานะจ๊ะ เอาเลยเด้อ
ฝนแห้งๆมาบัดนี้นะ
มาพี่
ว่าไฟน้อยลำบากแล้วมันนี้ ตอนมาแต่บ้านฝนบ่ตก มาหอดป่าฝนตกพี่น้องเอ้ย กำลังตกจากๆอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ จับสปัดหาไปนะ เห็นเลย ตะปักตะเปะบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย เป็นป้าอยู่
นี่
เจ็บบ่ได้เจ็บมือ
หักกับหักสูงรถเด็ดขาเลยได้เด็ดรถยับขึ้นมา ยับมาเทิงที่ เด็ดรถแบบนี้
มาอาจจะค่อยเด็กนะ
จอยก็
นี่นี่ได้ละ
ไงล่ะวะ
นี่มาอ่านเอาค่อยเด็กขึ้น
ตะเปะก็ หากินโดยธรรมชาติตามกลางดงกลางป่าเลยพี่น้องเอ้ย มาพร้อมสายฝนอีกมื้อนี้นะ
เอาทำขนาดได้ละ
ไงล่ะวะ
ลองนึง
ไฟน้อยเพิ่นก็ได้ละ
นี่ตรงนี้
เด็ดนะ
ทางนั้น
น้ำก็ น้ำห้วยชอดแล้วเด้อพี่น้อง ฝนตกดุรีปีนี้เดี๋ยวนี้ ช่วงหลังพอบ่ตั้งบ่ตกบันตกตั้งตกคู่มือ
ปัดนะ
ไม้ไหลเหน่งมัน ไม้ไฟไม้ป่า มือแกงกิน จะแซ่บเนาะ
เจ็บนั่นแหละอ่อนอุลัวนั่นแหละ
เดี๋ยวแล้วยุ่งกินปะ กบโมโหแม่นเจอนะ
เอิ้นไม่สปัดนะ
ปัดกับท่านนี้มา
จะปัดป่าใช่
สปัดไปได้คำแล้วได้บัน
ปัดไปได้ทำแล้วนะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
หนาววะ
เอา
หอนปะ นะพี่น้องเฮาออกมาแต่ป่าหน่อไม้แล้วตอนนี้ก็เฮาก็สิย้าย ไปป่าไม้ก็ได้ หลายเติบหน่อไม้ก็ได้พอได้กิน มานี่เฮาไปหาป่าไม้อีกมัน ไฟไล่ไม้ป่าหลายป่าเลยพี่น้องเอ้ย ย้ายป่าก่อนพี่น้อง ธรรมชาติ ป่าไม้ ดมหมูเนาะ
จ้านี่ มันละมีพี่เลย
คือเก่งแท้นี้นะ เป็นงูวะ
ไป ไปปัดไป
เสียงนกเสียงหนูหัวกจอกละ ฟ้านี่ยังดังอยู่ ฝนเอิญแล้วก็เสียงนกฮ้องจอกละแบบนี้พี่น้อง อยู่ด่านฮอดด่านแล้วแบบนี้ หาหน่อไม้มานี่ก็เลาะมาจนฮอดด่านแล้วพี่ โอ้ชมบรรยากาศก่อน มาเขาห้าวแล่นแล้วจ้ะ โอ้ยบางป่านี้มีเห็นแล้วก็เมื่อแล้ว ฮอดด่านอีกแล้ว โอ้มืดฝนก็หนักหน้าเลยพี่น้องมืดปิ้งปิ้งอยู่เดี๋ยวนี้เลย ฟ้าดังดังดังอยู่
น้ำใส่ก็เออ
เอาแต่ห้าวล่างมันคุณเนาะ
ลาจะบ่คุณใส่ทุกอย่างน้ำใจ
มันสิลงไปหาหน่อไม้ป้านี้มัน คันบ่มีนี่ก็พาเดเมอร์แล้วพี่น้องเอ้ย ย่านฝนตกหนักเด้ หาหน่อไม้ มาปรับพายุฝนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยป้าตะ วันนี้เฮาก็หาหน่อไม้แล้วแล้วบัดเฮาก็สิกลับเมื่อก่อนบัดนี้ เมื่อพุ่นละเมื่อกินข้าวอยู่รถก่อน เฮาปารถอยู่พูน เฮาเลาะมานี่ก็ไกลละ2 ชั่วโมงแล้วนี่ก็กกเขานี่เกิดอยู่เนี่ยวังน้ำนี่ก็ ใหญ่แล้วนี่ โอ้งามๆเลยเนี่ย โอ้เกินตามอ่างเอิญแล้วก็ เสียงนกของกอก กบหยา กบหยา
เห็นได้รู้ไหมนะ เห็นได้ เออ นายพูดลงนั่นผมง่ายเด้
เด้อ
นะ
เออ ตัวนี้บายได้นะหมดทั้งหมด
เห็นดงง่ายด้วยนะ หน้าต้นนี้สตาร์
ครับ เอาหักเลย
นี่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 บ่าวผู้ไทน้อยเห็นละ
เด้อ
นี่
เออ
นี่ หาก่ออีกก่อ หาก่อนนึงก่อน หาก่อนพี่ มาพี่ มาพี่ นี่นี่ยงมึงไป
หักเอาไหมหักเอาไหม
อึ๊บ
เอ้ยน้อยนี่ครับ ฝนกระบอถอยทางตกพี่น้องเอ้ย เสียงนกฮ้องกากอยู่เด่น นกล่าง ไปไปไปเมื่อ
เอาแพร่มา เข่นโห ฝนตกหนัก เข่นโหก็มีได้
ไป เมือ ค่ำละ จะกินข้าวละ เมือหากินข้าวก่อน
พี่
น้องเอ้ย เมือก่อนตอนนี้ก็ โอ้ มืดฝนบ่ถอยเลย โอ้ย เฮามาป่ามื้อนี้ อุดมสมบูรณ์ดี แข่งฝนเบิดมื้อมื้อนี้นะ มานี่ก็ห้ามโหย น้ำไหล ฝนตกหนักเลย ปกติแต่เก่าน่ะน้ำแห้งหมดได้แถวนี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ละน้ำไหลจนไหลแล้ว น้ำห้วยชอดแล้วบัดนี้ แม่นบ่ แม่นยังดู เออ อึ่งตกอ่างแล้วเด้ มานี่กำลังกระต้นกระโตก็ มึงอย่าบายคักหลาย มันอึ่งยางนั้น มันยางมันติดเนี่ย ปลาใส่กระต่ายไหม
ทางได้หอยน้อยพอนี้
เรียบร้อย เขาเห็นอึ่ง เขาเห็นอึ่ง นี่ นี่รู้ไหมนะ กับผานะ เห็นบ่ ผาน้อยนะ
ตัวนี้ ว้า เจ้าได้หลาย เจอเท่าไหร่ ได้สองเข่ง ได้เข่งนึงก็กระยัง เออ
ดังนี่อึ่ง อึ่ง
ไป มา เฮ้ย ฝนตกมานี่ห้ามโหยไม่ได้นี่เลย ไป มานี่ เมือเชรถเฮาบัดนี้ เมือนี่ก็ปั้นกินข้าวก็ กินข้าวละ โอ้ย ฝนตกก็ยาก ดอกไม้หล่นลงมาฮะ ปกแปกแปก ง่าวขามสลัน ก็เมือก็บัดนี้ เออ แต่ฝนก็บ่ได้ย่าแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ตกตลอดเลย บะน้อยเดียวเมื่อกี้นี้ น้ำมืดมาเอาอีกเลย ฮอดรถแล้ว กินข้าวบ่ กินข้าวกับมะม่วงฮะ นะ กับแจ่วนี่มีหนังอยู่ เอาเพชรตังนะมุ่งเชิญหลังรถเฮาก็กินแล้วเลย
เสื้อสามตก อะไรเด้อ
โอ้ เพชรตังก็มีแต่น้ำทั้งหมด
วาย
มาฮอดก็ <laughs> ยัดโบกมาโบก <laughs> ยังข้าวแห้งแล้วบ่ <laughs> มากินข้าวป่าฟาดนั่น กินมะม่วง ยัดโบกเพิ่มมาเลย <laughs> ใช่ปะ เออ ตะ เฮ้ย เพิ่นหนังกระแดง
หนังกระแดง
หนังกระแดงก็แซ่บบัดนี้ เออ
ดูละ
จ้ำแจ่ว
ดีดเด้อ ดีดทิ่มเด้อ
เออ
ต่อย
นี่ แหหูเนาะ บ่าวผู้ไทน้อยไปกินข้าวมีแซ่บมื้อนี้ เฮ็ด
บ่ได้ว่ามันมอง
ยัง
ระวัง
บรรยากาศมื้อนี้ก็ โป้ อุดมสมบูรณ์เลยเด้ ฝนตกหมดมื้อมื้อนี้นะ ตั้งแต่มื้อเฮาออกมาแต่บ้านพอบ่ตกเด้ เฮามาฮอดยะทางนี่ก็ตก พอดีเลยฝนมาก็
มาเข้า
รถห้ามโหยก็จะบ่จะได้เด้
ทำนี่ เนี่ยเอาหลายที่มันจานข้าวจานน้ำนี่ โอ้ย หลายคนละบัด
มากินข้าวป่า มากินนั่งกินก็บ่ได้ มันจะยืนกิน มื้อนี้ก็เฮาก็ค่ำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย 4 โมงเดี๋ยวนี้นะ เฮาก็สิเมือก่อนบัดนี้นะ ฝนก็ยังตกอยู่ สำหรับวิดีโอนี้ขอจบส่ำนี้พี่น้อง มีวิดีโอหน้าพ้อกันใหม่เด้อ
ฝนตกแฮง อยู่ด่านฝนตกแฮง
ข้าวตกกระโถนน้ำนะ โอ้ย เบิ่งดูฝนตกนะ น้ำไหล น้ำตนตา